สิ่งที่น้องจะได้รับตอนที่มาว่ายน้ำนี่นะครับก็คือน้องเขาก็จะได้เล่นเล่นด้วย แล้วก็ได้ว่ายน้ำด้วย แล้วการว่ายน้ำหรือการเดินนี่ก็เป็นการเผาผลาญพลังงานอย่างหนึ่งที่ทำให้น้องเขาสบายตัว แล้วทำให้หลับสบายมากขึ้นด้วยครับแล้วสุขภาพก็จะดีตามด้วย จะมีการอาบน้ำก่อนลงสระทุกครั้ง แล้วก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาดูแลน้องตั้งแต่ขึ้นสระลงสระแล้วก็เล่นเป็นเพื่อนน้องด้วยเช่นกันครับเพื่อให้น้องเขามีความสนุกแล้วก็ปลอดภัยในตัวด้วยครับ ก็สำหรับน้องหมาที่มาว่ายน้ำครั้งแรกนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าน้องจะกลัวน้ำหรือว่าอาจจะไม่อยากว่ายน้ำนะครับ แต่ก็คือจะมีพี่ๆครูฝึกที่ชำนาญการที่มีการฝึกเป็นพิเศษให้อยู่แล้ว ก็จะดูแลน้องน้องหมาให้ว่ายน้ำได้อย่างปลอดภัย แล้วก็รู้สึกสนุกด้วยเช่นกันครับ
เพราะเราใส่ใจ โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเปลี่ยนระบบสระว่ายน้ำใหม่ สระว่ายน้ำระบบ IOU เป็นนวัตกรรมการบำบัดน้ำในสระว่ายน้ำแบบใหม่ ตัวเลือกที่ดีสำหรับคนและสัตว์เลี้ยงที่แพ้สารเคมี น้ำสะอาดปลอดภัยตามมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ห้าสิบ จากสหรัฐอเมริกา ระบบที่ให้น้ำในสระว่ายน้ำมีความใกล้เคียงกับแหล่งน้ำตามธรรมชาติหรือน้ำดื่มมากที่สุด ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังดวงตาและเส้นขน ไม่มีสารเคมี เป็นระบบ Fresh Water ไม่ต้องชำระล้างร่างกายและชุดว่ายน้ำ